ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หากชวดเคน แมนยูเล็งห้าหอกทางเลือกซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งห้ากองหน้าฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์ที่หวังจะดึงตัวมาเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ยืนกราน ไม่ยอมขายแฮร์รี่เคนให้กับทีมใดทั้งนั้น เคนซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสเปอร์ เป็นที่หมายปองของเอริก เทน ฮากนายใหญ่ผีแดงอย่างมาก เพราะมองว่านี่คือหน้าเป้าที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยแรกในรอบกว่าทศวรรษ แต่กระนั้นแดเนียลเลวีประธานสโมสรไก่เดือยทอง พร้อมกีดกันทุกวิถีทางเพื่อหวังเก็บกัปตันทีมชาติอังกฤษเอาไว้กับทีมต่อไป ถ้าหากสถานการณ์เป็นแบบนั้น แมนยูพร้อมที่จะขยับหาทางเลือกใหม่เพื่อให้เทนฮากได้ดาวยิงที่เหมาะสมสำหรับใช้งานในการไล่ล่าความสำเร็จฤดูกาลหน้า แต่ในขณะเดียวกันสโมสรก็ยังไม่ลดละเลิกที่จะกระชากเคนมาร่วมทัพให้ได้ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นชื่อดังอ้างว่า ตอนนี้วิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าตัวเก่งนาโปลี คือเป้าหมายแรกที่พวกเขาต้องการ นอกจากนี้ยังมีราสมุสฮอยลุนหัวหอกดาวรุ่งอาตาลันตา กอนซาโลลามอสดาวยิงเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้า และรองดานโคโลมูอานีแนวรุกไอทักแฟรงก์เฟิร์ต อย่างไรก็ตามรายงานจากสื่อฉบับเดิมระบุเพิ่มว่าเทนฮากยังคงปรารถนาที่จะคว้าตัวเคน ซึ่งเตรียมจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญากับยอดทีมแห่งนอร์ทลอนดอนมาร่วมทัพให้ได้ แม้เลวี่ประกาศแบบทีเล่นทีจริงว่าแมนยูต้องฆ่าเขาเพื่อจะได้ลายเซ็นหัวหอกวัย ยี่สิบเก้า ปี ริโอเลือกเคนเข้ารังผีดีกว่าวัดดวงโอซิเมน ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอเลือกแฮร์รี่เคนเสริมกองหน้ามากกว่าที่จะเป็นวิกเตอร์โอซิเมน ปีศาจแดงต้องการกองหน้าเบอร์เก้าเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสองคนที่มาแรงก็คือเคนกับโอซิเมน แต่ทางริโอมองว่าหากให้เลือกระหว่างสองคนนี้ขอเป็นดาวยิงจากสเปอร์ดีกว่า เพราะรู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี และสามารถการันตีการทำประตูได้แน่นอน เราต้องได้กองหน้าเบอร์เก้าในการสร้างทีม มีสองชื่อที่กำลังมาแรง โอซิเมนและเคน ท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับเคนและแดเนียลเลวี ริโอกล่าวผ่านทาง YouTube Channel ถ้าทั้งคู่ตอบตกลงและต้องการทำให้มันเกิดขึ้น ผมคิดว่ายูไนเต็ดจะทำสำเร็จ เรื่องราคาไม่อาจจะสูงเกินไปได้ พวกเขาจะได้ทุกอย่างจากเคน ให้เขาได้ทำในสิ่งที่ทำมาตลอด ให้เขาได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก และแข่งขันแย่งแชมป์ลีกรวมถึงบอลถ้วย ทีมอยู่ในจุดที่ดีกว่าสเปอร์ นั่นคือประเด็น โอซิเมนเป็นอะไรที่แตกต่าง เขาอายุ ยี่สิบสี่ ปี ทำประตูในฝรั่งเศสและอิตาลี คว้าแชมป์ลีกอิตาลีและรู้วิธีคว้าแชมป์ลีก เขาเป็นกองหน้าเบอร์เก้าที่โดดเด่น ส่วนจะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าไม่มีใครรู้ นั่นเป็นเรื่องของยูไนเต็ดที่จะต้องจัดการกับเขา นั่นเป็นความเสี่ยงที่ผมมองเห็น เขาไม่รู้จักลีก เขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมและโปรไฟล์ดี เขาเก่งในกรอบเขตโทษ แต่ยังมีปัจจัยที่ยังไม่รู้ เขาจะปรับตัวได้หรือเปล่า ถ้าให้ผมเลือกระหว่างสองคนนี้ผมคงแฮปปี้มาก แต่เคนสามารถการันตี ยี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลให้กับคุณ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะทำได้ เก่าโชแมกกาโตรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่ใกล้เคียงกับการได้ตัวเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชมากที่สุด กองกลางวัย ยี่สิบแปด ยังเป็นตัวหลักของลาซิโอในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นไป สี่สิบห้า นัดพร้อมกับทำ เก้า ประตูกับ แปด แอสซิสต์ ทว่ามิลินโควิชซาวิชยังเหลือสัญญากับอินซีฟ้าขาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น และตัวแทนของเขาอย่างมาเตยาเคสมัน ก็ขอระงับการเจรจาเพื่อขยายสัญญาเอาไว้ก่อน ยิ่งไปกว่านั้น อิกลี่ทาเร่ผู้อำนวยการสโมสรก็ยอมรับว่า พวกเขาอาจขายมิลินโควิชซาวิชออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมทั่วยุโรป เชื่อกันว่าทีมร่วมลีกอย่างยูเวนตุสและเอซีมิลานต่างก็หมายตามมิลินโควิชซาวิช ขณะที่สโมสรพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจแข้งรายนี้ อย่างไรก็ดีล่าสุดสื่อจากแดนมักกะโรนีรายงานว่าไม่มีทีมใดใกล้เคียงกับการคว้าตัวมิลินโควิชซาวิชไปมากกว่าปีศาจแดง กองกลางเป็นตำแหน่งหนึ่งที่คาดหมายกันว่ายูไนเต็ดจะเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ และพวกเขาก็ตกเป็นข่าวกับมิลินโควิชซาวิชตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ยูไนเต็ดยังตกเป็นข่าวกับกองกลางเลือดผู้ดีอย่างเมสันเมาส์และเดแคนไรซ์รวมถึงอาเดียงราบิโอที่เกือบได้ย้ายสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีก่อนด้วย แกรี่ชูกาเซมิโลการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาล แกรี่เนวิลอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษยกให้กาเซมิโลมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาลที่ช่วยให้สโมสรคว้าท็อปโฟร์ได้สำเร็จ แข้งทีมชาติบราซิลค่อยๆปรับตัวหลังย้ายมาจากเรอัลมาดริด จนก้าวขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์คนสำคัญ แม้ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ทางแกรี่มองว่าอิทธิพลของกาเซมิโรต่อทีมนั้นมีมากกว่า ผมไม่อาจเลือกฮาแลนด์ผมคิดว่ากาเซมิโรเป็นผู้เล่นที่สร้างผลกระทบกับทีมมากที่สุดแกรี่กล่าวกับสกายสปอร์ต ผมคิดไม่ออกเลยว่ามีนักเตะคนไหนที่ส่งผลกระทบกับทีมได้มากขนาดนี้และเมื่อผมมองที่ฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับการจบท็อปโฟร์คว้าแชมป์คาราบาวคัพและเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเข้าใกล้ท็อปโฟร์หรือทำสิ่งที่กำลังทำอยู่หากไม่มีกาซิมิโร่ผลกระทบที่เขามีต่อทีมเขาทำให้ดีขึ้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการเซ็นสัญญาแห่งปี ผมยังมีข้อสงสัยกับสัญญา ห้า ปีและกับเงินค่าตัวแต่เมื่อทีมไม่มีเขาเทียบกับมีเขาในสนามคุณภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผมไม่คิดว่ามีการเซ็นสัญญาครั้งไหนที่มีผลกระทบกับทีมมากเท่าเขาเพราะไม่มีพวกเราคนไหนมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบท็อปโฟร์ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกของฤดูกาล ใครจะคิดว่าพวกเขาจะจบด้วยการชิงบอลถ้วยสองรายการและจบท็อปโฟร์ มันเป็นฤดูกาลที่น่าเหลือเชื่อและเขาคือส่วนสำคัญของมันเขานำประสบการณ์เข้ามาสู่ห้องแต่งตัวและเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แมนยูเจ็บจี๊ดท็อตแนมฮอสเปอร์พร้อมเสนอขายแฮร์รี่เคนกองหน้าฟอร์มฮอตให้กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่มีข้อแม้ว่าราชันชุดขาวต้องใส่ชื่อเอเดนอาซาแนวรุกชาวเบลเยียมเป็นหนึ่งในข้อตกลงของการย้ายทีมในครั้งนี้ เคนซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสเปอร์ตกเป็นข่าวเตรียมย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่แดเนียลเลวีประธานสโมสรแม้ไม่อยากปล่อยนักเตะออกไปแต่การที่เขาจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ทำให้จำเป็นต้องขายทิ้งดีกว่าจะเสียไปแบบฟรีเอเย่นแต่เลือกที่จะไม่ปล่อยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมอื่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ยูโรสปอร์ตสื่อดังวงการกีฬารายงานว่าสเปอร์มีแผนที่จะยื่นข้อเสนอขายเคนให้กับเรอัลมาดริดแต่ยอดทีมแห่งถิ่นซานติโกเบร์เบลต้องแนบชื่อของอาซาอยู่ในข้อตกลงเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่านักเตะยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้แม้เขาแทบไม่ได้เล่นกับโลสบังโกสเนื่องจากต้องรักษาอาการบาดเจ็บสำหรับข้อเสนอดังกล่าวมีความเป็นไปได้ที่เรอัลมาดริดซึ่งต้องการกองหน้าตัวใหม่เพื่อหวังมาแทนที่คาริมเบนเซม่าที่อายุปาเข้าไป สามสิบห้า ปีแล้ว พร้อมพิจารณาเนื่องจากพวกเขาต้องการปล่อยอาซาออกไปเพื่อลดค่าใช้จ่ายสโมสร ทั้งนี้อาซาสร้างชื่อกระฉ่อนวงการลูกหนังด้วยการตะบันไป หนึ่งร้อยสิบ ประตูกับ เก้าสิบสอง แอสซิสต์จากการเล่น สามร้อยห้าสิบสอง เกมให้กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวเป็นสถิติแต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่าเนื่องจากต้องพบกับความยากลำบากเรื่องฟอร์มการเล่นและสภาพความฟิต คิมมินแจกองหลังนาโปลีพูดเป็นในเพิ่มเติมถึงการย้ายมายังแมนยูไนเต็ดเมื่อตั้งคำถามโดยช่องทีวีในเกาหลีใต้บ้านเกิดของเขาเซนเตอร์แบ็กรายนี้มีส่วนสำคัญในการพานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีและล่าสุดก็มีรายงานว่าดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้กำลังหาบ้านในเมืองแมนเชสเตอร์ก่อนเดินเรื่องย้ายไปยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว ห้าสิบหก ล้านปอนด์แม้ว่าข้อตกลงจะไม่ได้รับการยืนยันจากทั้งสองฝ่ายแต่ผู้เล่นได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้กับช่อง ที วี เอ็น ของเกาหลีใต้ กองหลังวัย ยี่สิบหก ปีพูดติดตลกว่าเอเย่นของผมอยู่ข้างนอกโน่นไปถามเขาเองสิ คิมมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่มีผลบังคับใช้ในช่วงครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมและทีมของเอริก เทน ฮากก็กระตือรือร้นที่จะปิดดีลให้ได้โดยเร็วที่สุดเนื่องจากกองหลังรายนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดของผีแดง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอิลมัตติโนสื่ออิตาลียืนยันว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีกำลังเตรียมย้ายออกจากนาโปลีหลังลงเล่นไป สามสิบสาม นัดในการคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาลนี้โดยการย้ายไปยังยูไนเต็ดเกิดขึ้นได้จริง เขาเคยค้าแข่งกับเฟเนบาเช่ก่อนออกจากตุรกีเพื่อย้ายมายังนาโปลีในปีที่แล้วด้วยค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเดินหน้าติดต่อตัวแทนอาเดรียงราบิโอโดยหวังดึงมาร่วมงานในซีซั่นหน้ากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสมีข่าวโยงกับปีศาจแดงตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมาแม้ช่วงดังกล่าวกำลังจะได้ข้อตกลงสุดท้ายแต่ทุกอย่างต้องยุติเพราะทั้งสองฝ่ายมีความต้องการที่ต่างกันและหาทางออกไม่ได้ อย่างไรก็ตามกระแสข่าวราบิโอกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งเพราะสัญญาของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีกำลังจะหมดลงช่วงจบซีซั่นและทางยูเวนตุสเจองานหนักในการเจรจาฉบับใหม่ หนึ่งในทีมที่ถูกกล่าวถึงคือแมนเต็ดโดยสื่อทั้งในและนอกอิตาลีเชื่อว่าปีศาจแดงพร้อมเจรจาดึงราบิโอร่วมงานแบบไร้ค่าตัวในตลาดรอบนี้ แม้มีการแข่งขันจากทีมใหญ่อาทิไบเยิร์นมิวนิกแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตุโต้แมกาโต้เผยว่าปีศาจแดงได้เริ่มดำเนินการติดต่อไปหามารดานักเตะซึ่งทำหน้าที่ควบคู่เป็นนายหน้าเจรจาอีกด้วย คาดว่าเวโรนิกราบิโอจะแจ้งสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไปให้แมนยูไนเต็ดรับทราบแม้ทางไอ้ม้าลายยังคงมีความหวังแต่การพลาดไปเตะแชมเปี้ยนลีกคงทำให้อาเดรียงราบิโอพร้อมมองหาทางเลือกอื่นในตลาดหน้าร้อนนี้อีกทั้งปีศาจแดงเตรียมผลักดันและยกระดับการเจรจาแบบจริงจังเมื่อซีซั่นจบลงอย่างเป็นทางการ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ